โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เอ่อเสกประตูนรกนะครับ ซึ่งมันจะเสกได้ในเซิร์ฟสำหรับคำสั่ง op admin นะครับของ ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง เท่านั้นนะครับ อ่าและที่สำคัญเลยต้องมีปลั๊กอิน world edit นะครับสำหรับเซิร์ฟ leet dot cc นะครับ ปลั๊กอิน world edit นะต้องมีนะ ใครที่เสกไม่ได้ก็ไม่มีปลั๊กอินนะครับ หรือไม่ก็ไม่มี โอ พี หรือไม่ก็ไม่ใช่ ศูนย์จุดสิบสอง นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลย ให้เราเลือกจุดนะครับ อ่ะ จุดที่เราต้องการจะเสก อ่ะ วางเป็นประตูไว้สักหน่อยก็ได้ พัก อุ้ย โอเค วางเป็นประตูไว้ เอ้ย โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ไปยืนจุดที่ จุดแรกนะครับ จุดแรก มันจะได้ไปทั่วถึงกัน ทับ ดับเบิลยู อี ทับ ดับเบิลยู อี หนึ่ง นะครับ เป็นจุดแรกของเรา ปักมันก็จะบอกว่าอย่างนี้ จุดต่อไปนะครับ อย่าไปมั่วนะครับ ให้ไปตรงจุดที่ต้องการ ไปมั่วเดี๋ยวจะชิบหายนะ จุดต่อไปทับ ดับเบิลยู อี สอง จู วันนี้นะครับ อ่ะ แล้วมันยังไม่มานะ ยังไม่มานะ อ่ะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แป๊บนึง ทับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยว ทับ set T I M E ใช่ไหมวะ อ๋อ ไม่ใช่ T I M E S E T อันนี้ผมจะเซตเวลาเฉยนะครับ ไม่เกี่ยวกับ W ไม่เกี่ยวกับการสอนนะครับ เอาเฮ้ย ทำทำเสร็จ ลืมลืมไงไม่รู้ เอาชิปหาย โอเคครับ จังหวะนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว อยู่ตรงจุดเดิมครับ อย่าไปไหนนะ อย่าไปไหนนะ ตามที่เราเซตไว้นะครับ ทับ เซต เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ทับ ทับ เซต ทับสองทับสองสองรอบนะครับ ทับ ทับ เซต เขียนไปเซต แล้วก็ อันนี้คือ ไอ ดี ของประตูนรกนะครับ เก้าสิบ เขียน เก้าสิบ เท่านั้นนะ ถ้าจะเสกประตูนรกเลขอื่นนะ มันจะเป็น ไอ ดี ของอันอื่นนะครับ นรกกดไป จึ๊ก นี่นะครับ มันก็จะได้ประตูนรกออกมา โอเคครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็วางเป็น แต่ว่ามันเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับ ขอบอกไว้ก่อน คำสั่ง op admin เอาไว้ตกแต่งเซิร์ฟ สร้างเซิร์ฟอะไรต่างๆนะครับ อ่ะ และที่สำคัญเลยผมไม่บอก ไอ พี เซิร์ฟนี้นะ ครับ ขอผมก็ไม่บอกนะ เพราะเจ้าของเซิร์ฟเขายังไม่ให้บอกนะครับ เดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวโดนประหาร <laughs> โอเค ตกแต่งไป แล้วแต่จะตกแต่งนะครับ แต่ว่าเราสร้างประตูนรกแบบในแมปธรรมดาไม่ได้นะ ต้องเข้าใจด้วย อ่ะ มันจะได้ประตูนรกประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สอนเสกประตูนรกเฉยๆ บ๊ายบายกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ
When it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well.